โอ้โห คุณผู้ชมครับ มันเป็นเกมที่หัวใจจะวายจริง ๆ ครับ เอเชียยังอยู่ ญี่ปุ่นยังอยู่ครับ เกือบจะหลับแต่ดันกลับมาได้แบบไม่น่าเชื่อ การปะทะกันระหว่างสาวๆวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นกับเนเธอร์แลนด์ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ย มันเดือดจนกระดูกบินครับ ใครที่ได้ดูคือรู้เลยว่าโคตรมัน ญี่ปุ่นสู้แบบไม่ยอมตาย และสุดท้ายก็คว้าชัยชนะไปได้แบบสะใจกองเชียร์ชาวไทยอย่างเราๆเลยครับ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมตช์ที่ทุกคนยกให้เป็นหนังชีวิตเรื่องนี้ ทุกคนครับ เกมนี้มันเป็นอะไรที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยให้ความสนใจสุดๆเลยนะ เพราะทั้งสองทีมเคยปะทะกับสาวไทยของเรามาแล้วจำได้ไหมครับ ตอนเจอเนเธอร์แลนด์ ไทยเราก็สู้ถึง ห้า เซตเลยนะ ก่อนจะพ่ายไปแบบสูสี สามต่อ สอง ส่วนตอนเจอญี่ปุ่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พวกเขาก็เอาชนะเราไปได้ครับ แต่ที่มันจี๊ดใจคือท่าเบะปากในตำนานของอาริมิ มิยาเบะ ที่ทำเอาหลายคนยังคงติดใจไม่หาย ไม่แปลกใจเลยที่เกมนี้ถึงแม้นักกีฬาญี่ปุ่นจะมาแข่งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก แต่แฟนกีฬาชาวไทยก็ไม่ได้หนาตาเท่าที่ควร อาจจะมีงอนๆกันบ้างแหละเนอะ แต่ถ้าพูดถึงศักดิ์ศรีแล้วเนี่ย ญี่ปุ่นเหนือกว่าอยู่หน่อยๆนะครับ พวกเขาเป็นอันดับ สี่ ของโลก ส่วนเนเธอร์แลนด์ปีนี้ก็มาแรงขึ้นมาอยู่ที่อันดับ แปด แล้ว แต่ถึงจะงอนจะน้อยใจกันยังไง ด้วยสายเลือดด้วยความผูกพันที่นักกีฬาไทยหลายคนไปเล่นในวีลีกของญี่ปุ่น ผมเชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังเชียร์ญี่ปุ่นอยู่ดีแหละครับ เพราะสไตล์การเล่นก็คล้ายๆกับเราด้วย ทั้งความเหนียวแน่น ความคล่องตัวทำให้หลายคนอินกับทีมนี้เป็นพิเศษ เกมนี้บอกเลยว่าโคตรเดือด ญี่ปุ่นภายใต้การคุมทีมของโค้ชชาวตุรกีก็จัดเต็ม ทั้งกัปตันทีม มาบิอิชิกาวะ ยูกิโกะวาดะ อาริมิ มิยาเบะ และคนอื่นๆครับ บอกเลยว่าดูแล้วเซอร์ไพรส์มาก เนเธอร์แลนด์วันนี้มาดีมากครับ ดูมีความกระชุ่มกระชวย กระปรี้กระเปร่าเป็นพิเศษ ทำแต้มแบบกระจุดกระจายตั้งแต่เซตแรก แล้วก็เอาชนะญี่ปุ่นไปก่อน ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ ผมนี่คิดในใจแล้วว่า วันนี้ไม่ธรรมดาแน่ หนังชีวิตมาแน่ จริง ๆ ครับ เนเธอร์แลนด์ที่มาดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่เซตแรก และคนที่โดดเด่นสุดๆ ในทีมก็คือ middle block ของพวกเขาที่บล็อกลูกตบของญี่ปุ่นได้หลายลูกมากจนต้องยอมใจ และยังมีบีหลังอย่างดาลิน ที่ตบทำแต้มได้เป็นกอบเป็นกำ ขณะที่ฝั่งญี่ปุ่นเองถึงแม้จะพยายามสู้ ทั้งจากยูกิโกะวาดะ และซาโตะ แต่ก็ยังไม่สามารถต้านความแรงของราชินีสีส้มได้จริง ๆ พอขึ้นเซตที่ สอง ญี่ปุ่นก็เหมือนฟื้นคืนชีพครับ พยายามกลับมาคืนฟอร์มแล้วก็เอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ ตีเสมอเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เซต ผมนี่แอบคิดในใจนะว่า แบบนี้แหละญี่ปุ่นน่าจะจบเซต สาม และ สี่ ได้สบายๆ แต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ เพราะในเซตที่ สาม เนเธอร์แลนด์ก็เหมือนไม่ยอมแพ้ ไม่รู้ไปกินอะไรมาถึงได้ฟอร์มแรงขนาดนี้ มีบางช่วงที่นำญี่ปุ่นไปไกลถึง สิบแปด ต่อ สิบ กว่าเลยทีเดียว ถึงแม้ญี่ปุ่นจะพยายามไล่ตีตื้นขึ้นมาในช่วงท้ายเซต แต่สุดท้ายก็ไล่ไม่ทันจริง ๆ ครับ เนเธอร์แลนด์ปิดเซตไปก่อนที่ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง โอ้โห งานนี้ต้องไปต่อในเซตที่ สี่ ซึ่งเป็นเซตแห่งความเป็นความตายของญี่ปุ่นแล้วครับ
และแล้วก็มาถึงเซตที่ สี่ ที่ผมพูดได้เลยว่า โคตรเดือด เนเธอร์แลนด์อยากจะปิดเกมเพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้ ขณะที่ญี่ปุ่นก็หลังพิงฝาสุดๆ แพ้ไม่ได้แล้ว ต้องเล่นแบบละเอียดแบบโคตรๆ ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเนเธอร์แลนด์ทำการบ้านมาดีมากๆ เตรียมรับมือกับเกมรุกของญี่ปุ่นได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งลูกเสิร์ฟและลูกตบถูกสกัดกั้นได้หมด ประกอบกับวันนี้ญี่ปุ่นดูจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เลยครับ ความเหนียวแน่นที่เคยเป็นจุดเด่นก็ดูจะโดนเนเธอร์แลนด์เล่นงานจนยับยุยี่ไปหมด แต่ถึงอย่างนั้น ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นครับ พวกเขาสู้แบบสุดใจขาดดิ้น สู้จนแทบจะกระดูกบิน ซึ่งถ้าให้มองในภาพรวมแล้ว ผมคิดว่าถ้าทีมนี้มีซารินะโคกะ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะผมเห็นบ่อยๆ เวลาเจอเกมที่เข้มข้นแบบนี้ ญี่ปุ่นมักจะหลุดหลุดไปดื้อๆเหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วในเซตที่ สี่ พวกเขาก็เร่งเครื่องในช่วงท้าย จนกลับมาแซงเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้ที่ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง โอ้โห ต้องไปต่อกันถึงเซตสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม เซตที่ ห้า ที่บีบหัวใจคนดูสุดๆ ทั้งแฟนๆ ญี่ปุ่นและแฟนๆ ราชินีสีส้ม ต่างก็ลุ้นกันตัวโก่งครับ แต้มในเซตสุดท้ายนี่มันแต้มต่อแต้ม สิบ ต่อ สิบ ยังจำติดตาเลย ต้องยอมรับเลยว่าเนเธอร์แลนด์ที่ดูเป็นรองกว่า กลับสู้ได้ดีมากๆ สู้จนเลือดตาแทบกระเด็น แต่สุดท้ายก็กลายเป็นญี่ปุ่นที่อึดกว่า เกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้ ชนะไปแบบโลกตะลึง สิบห้า ต่อ สิบสาม และชนะไปในที่สุดที่ สาม ต่อ สอง เซต การที่ญี่ปุ่นพลิกกลับมาชนะได้แบบนี้ มันพลิกโลกจริง ๆ ครับ เพราะตลอดทั้งเกมดูจะเป็นรองมาโดยตลอด แต่สุดท้ายก็มาแซงชนะในเซตสุดท้ายได้แบบเหลือเชื่อ คอมเมนต์ที่ผมเห็นนี่ก็มีหลากหลายอารมณ์เลยครับ บางคนก็บ่นว่าทำไมญี่ปุ่นต้องลุ้นขนาดนี้ กับทีมอันดับ แปด ของโลก บางคนก็คิดถึงโคกะ บอกว่าลูกเด็ดขาดลูกชัวร์หายไปเยอะเลย แต่บางคนก็บอกว่านี่คือหนึ่งในเกมที่ถูกจดจำว่าโคตรมัน ในบรรดาคอมเมนต์ที่ผมได้รวบรวมมาเนี่ย นอกจากจะบ่นแล้ว ก็มีคนขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ไปเชียร์และให้กำลังใจถึงขอบสนามด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นยังคงมีความฝัน ที่จะขึ้นโพเดียมในรอบ สิบห้า ปีของการแข่งขันชิงแชมป์โลกครั้งนี้ และยังคงเป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของเอเชีย ที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ บางคอมเมนต์บอกว่า ญี่ปุ่นเหมาะสมแล้วที่ชนะ พวกเขามีโอกาสแพ้หลายครั้ง แต่เนเธอร์แลนด์ก็ทำอะไรไม่ได้ หรือบางคนก็บอกว่า นี่เป็นเกมเดือดในรอบ แปด ทีมที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน บางคอมเมนต์ถึงขั้นบอกว่า พวกเธอไปกินอะไรเป็นอาหาร ทำไมถึงได้เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นขนาดนี้ ส่วนอีกคอมเมนต์ก็บอกว่าเนเธอร์แลนด์เล่นดีมาก แต่ก็ยังหยุดญี่ปุ่นไม่ได้ คงต้องไปหวังพึ่งทีมท็อปๆอย่างสหรัฐ ตุรกี หรืออิตาลีแล้วมั้ง ที่จะหยุดญี่ปุ่นได้ โดยรวมแล้วทุกคนต้องยอมใจในความอึดของสาวญี่ปุ่นจริง ๆ ครับ เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ ผมดูญี่ปุ่นมา สองถึงสาม ปีหลังนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นว่าพวกเขาเหนือกว่าทีมอื่น ๆ มาก ๆ ไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหรือความสามารถ แต่เป็นเรื่องของความฟิต ญี่ปุ่นฟิตจริง ๆ ครับ เรี่ยวแรงและโมเมนตัมในการเล่นกับทีมยุโรป ไม่มีอาการยุบเลย ยังคงเหนียวและกล้าท้าชน กล้ามเนื้อของพวกเธอเวลาโดดตบนี่ ดูแข็งแกร่งมากๆ ดูแล้วเหมือนโดดได้ทั้งวัน นี่แหละคือจุดแข็งที่สำคัญที่ทำให้ทีมในเอเชียของเราต้องศึกษาพวกเธอต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแมตช์ที่โคตรเดือดระหว่างญี่ปุ่นและเนเธอร์แลนด์ครับ เป็นเกมที่เหลือเชื่อ และทำให้เราเห็นว่าความฟิตและความไม่ยอมแพ้ของญี่ปุ่นนั้น มันสุดยอดขนาดไหน ถึงแม้จะโดนบ่น โดนวิจารณ์ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ยังเป็นความหวังเดียวของเอเชียครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคุณผู้ชมที่ได้ฟังมาถึงตรงนี้ คิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ